สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเคคุงนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการรอคอยและรอคอยและรอคอยอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวันนี้นะกิจกรรมที่มันกำลังจะมานั่นก็คือกิจกรรมของการสุ่มโซโลนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่า อย่าลืมโซโลมันคือสายเติมนะผมก็เลยจะทำการนะครับสุ่มไปพวกนี้นะครับ มันคือสูตร นี่ครับสุ่มไปเลยครับ สุ่ม สุ่มครับสุ่ม นี่สุ่มให้หมดเรารีบใช้ดวงเกลือของเราให้หมดนะครับ ใช้ให้หมดเลยนะครับ นี่ให้หมดนะครับมาตรงนี้อีกครับ ให้หมด โจ โจ โจโอเคเกลือเราหมดแล้วนะครับ พอจังหวะนี้ที่เกลือเราหมดยังไม่หมดยังมีอีก นะครับเราก็กดเข้าไปเลยโจ สุ่มไปดิ มายังไง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ่ะ เป็นยังไง นี่คือ <laughs> เฮ้ย มัน200หรือเปล่าทุกคนช่วยผมดูหน่อยมัน มัน200หรือเปล่า เฮ้ย มัน200หรือเปล่าน่าเฮ้ย200หรือเปล่าอ่ะ <laughs> เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มัน200หรือเปล่าอะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ก็ต้องแฮชแท็กเคคุงคนดวงดีอะครับ ก็คนมันดวงดี ในที่สุดผมก็สุ่มหมดเลยใช่ไหมครับนี่ทุกคนมาดูตรงนี้กันเลย มาดิ มาดิ แฮชแท็กเคคุงคนดวงดีจัดไปดิ อีกที ยังไง ยังไงโซโลทีเดียว ทีเดียวเลยปะล่ะ เป็นยังไง <coughs> เป็นยังไงล่ะครับทุกคน ในที่สุดผมก็ได้กับเขาสักที นะครับ ไม่มีอะไรเลย หัวสมองผมเนี่ย ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้นะครับทุกคน แล้วแม่งได้เฉยว่ะ โคตรดี อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราสุ่มมาเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะมา ตอบคำถามทุกคนนะครับ จะมาทำการนะครับ ตอบคำถามทุกคนนะฮะ ก็คือว่าคำถามนี้นะครับ เป็นคำถามที่มีคนนี้นะครับ คุณ จักรพลหรือเปล่านะครับ ถามมาว่า ผมเนี่ยปั้นฟูจิโทระ4ดาวแดง จะเอาแทนตัวไหนดี มีกราฟ4ดาวแดง ไคโด4ดาวแดง มีฮอก4ดาวแดง มันโก้4ดาวแดง และก็อตเอเนล4ดาวแดง ถ้าถามผมนะครับ ถ้าถามผมเนี่ย ผมก็จะตอบแบบ ไม่มีไอเทมแล้วกันนะครับ ตอบแบบไม่มีไอเทมใส่นะ ผมจะให้เอาไคโดออกนะครับ ให้เอาไคโดออกไปเลยนะฮะ แต่ถ้าในกรณีที่เรามีไอเทมนะครับ ไอเทมคืออะไรนะครับ เราก็จะไปที่ตรงนี้ก่อนเลยนี่นะครับ อ่ะ เรากดใช้นะครับปุ๊บ ไอเทมนะครับ ผมจะแนะนำนะครับง่ายๆนะครับ เห็นเซตนี้ไหมครับ นี่ เซตนี้นะครับ คือเซตสายโจมตีนะครับ ซึ่งสายโจมตีตรงเนี้ยนะครับ ผม จะให้ใส่เฉพาะตัวที่เป็น damage damage คือใครนะครับ ก็คือเราจากดูจากดาบแล้วกันนะครับ เราจะเริ่มจากดาบแล้วกันนะครับ ใส่ให้ใครนะครับ สายนี้มี กราฟ นะครับ มีฟูจิโทระนะครับ แต่ฟูจิโทระเนี่ยไม่ค่อยเน้นนะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วฟูจิโทระเนี่ยเขาเป็น สายโจมตีจ๋าเลยหรือว่าสายแทงนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ สิ่งที่ควรใส่ให้ตัวนี้นะครับ อาวุธอันนี้นะครับ ก็คือจะมีฮอกนะครับ มีกราฟนะครับ มี ก็อตเอเนลนะครับ ถ้ามีของชิ้นนี้ใส่ให้กับตัวเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดถึงนะครับ ไม่ควรเอาออก ถ้ามี ทุกตัวนะ หมายถึงทุกตัวนะครับ แต่ถ้ามีอยู่เซตเดียว แล้วไม่รู้จะเลือกใส่อะไร ผมแนะนำให้ใส่กราฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ เซตต่อไปนะครับอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ เซตตัวนี้คือเซตสายสะท้อนนะครับ สายสะท้อนนะครับ สายสะท้อนจะให้ใส่กับตัวไหนนะครับ ผมเคยแนะนำไปแล้วรอบหนึ่งแต่ผมจะแนะนำอีกก็ได้นะครับ สายสะท้อนเนี่ยควรจะใส่กับแฟรงกี้นะครับ คูมะนะครับบิ๊กมัมนะครับ แล้วก็ อะไรอีก ไคโดใส่ได้นะครับไคโดใส่ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น คาตาคุริมันยังไม่มา ไม่ใช่ อาคาอินุ <laughs> อะไรวะคาตาคุริ มันยังไม่มาเลยอาคาอินุนะครับใส่ได้นะครับเซตนี้อ้อลืมบอกว่าเซตนี้ที่ใส่ได้อีกก็คือคุซันนะครับ คุซันก็ใส่ได้นะเซตนี้นะครับโหบอกเลยว่าคุซันเนี่ย ผมเคยนะครับเอาคุซันกับตัวกราฟมาวัดกันนะครับ สูสีถ้านะครับ ถ้า กราฟโดนคุซันแช่แข็ง คุซันชนะ แต่ถ้าคุซันโดนกราฟ stun กราฟก็ชนะนี่ครับมันสูสีนะสองตัวนี้สูสีมากนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เป็นเซตนี้แล้วนะครับเซตนี้นะครับมันคือเซต heal นะครับเซตนี้ควรใส่ให้ใครได้บ้างนะครับก็ตัวที่1นะครับมันโก้นะครับควรใส่ให้มันโก้นะครับ เซตที่ตัวที่2นะครับก็จะเป็น อีวานนะครับอีวานก็ใส่ตัวนี้ได้แล้วก็ ฮอกกินนะครับใส่ได้แล้วก็ ตัวของ อันนี้คูมะก็ใส่เซตนี้ได้นะครับถ้าอยากใส่คูมะก็ใส่ได้นะครับเซตนี้มีคูมะฮอกกินมันโก้นะครับแล้วก็อีวานนะครับใส่ได้นะครับ แล้วก็ตัวอะไรอีก ชอปเปอร์ชอปเปอร์ก็ใส่ได้นะครับชอปเปอร์ <laughs> เผื่อใครอยากเล่นนะครับชอปเปอร์นะ ก็ประมาณนี้นะครับแนะนำง่ายๆก็คือ ตัวที่จะใส่เซตนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นสาย support นะครับสาย heal เลยนะครับเนี่ยอ่านคุณสมบัติมันได้เลยนะครับมันมีคุณสมบัติบอกอยู่เนี่ยเห็นไหมอ่านได้เลยนะครับมีคุณสมบัติบอกนะครับเนี่ย นะฮะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือประมาณนี้เลยนะฮะ นะครับก็อยู่ที่เราจะเลือกเล่นแล้วก็เลือกใส่นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะเอา ตัวไคโดออกนะครับแล้วก็เอา ฟูจิเข้าไปเพราะว่าฟูจิสีดาวแดงแล้วตึงมากนะครับเพราะจะทำให้ศัตรูตีช้าลงด้วยนะครับ ตัว passive level 100เขานะครับ คร่าวๆหลักๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ยังไงก็ 20,000ของผมมันมาแล้ว ยอดจริงๆนะครับทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ มีใครอยากรู้อะไร ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับทุกคนเลยนะครับผมจะทำคลิปตอบแบบนี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนยังไงก็ต้อง เจอกันใหม่แล้วพบกัน กัดดูด บาย
Get any closer.